สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำกระเจี๊ยบผัดไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ ก็มีกระเทียมสับนะคะ เราสับไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นพริกแดงจินดาค่ะ แล้วก็หั่นแฉลบนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นกระเจี๊ยบกันค่ะ ตัดตรงปลายออกค่ะ ทิ้งไปค่ะ หั่นแฉลบเหมือนกันค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ เราจะรอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ ไข่เขาจะติดกระทะค่ะ พอน้ำมันร้อนเราก็เทไข่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักไข่ขึ้นค่ะ ตักไข่ขึ้นมาไว้ก่อนนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ คราวนี้ใส่นิดเดียวพอค่ะ แล้วก็เปิดเตาค่ะ ใส่กระเทียมสับค่ะ แล้วก็พริกแดงจินดาค่ะ พอกระเทียมเขาส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่กระเจี๊ยบลงไปค่ะ ปรุงรสนะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยค่ะ ก็ผัดให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับกระเจี๊ยบผัดไข่นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ